สวัสดีครับผม LITTAN มาทีนี้เรามาลุยกันกับ สุสานรถ <laughs> เรียกว่าสุสานรถน่าจะได้แหละ ตรงนี้ถามว่ามันมีอะไรไหมมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่สุสานรถอะแบบ รถมาจอดกองกองกันตรงนี้ก็เป็นไอ้โกเลมนี่หว่า ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะมีตัวนั้น ทำไมไปยืนตัวเดียวตรงเดียว มันเกิดความสงสัยไม่ใช่อะไร มาใหม่เอายังไงนี่ เอายังไงนี่เรานะฮะ เออ แล้วไม่ให้อะไรด้วยแล้วยืนตรงนี้เหมือน <laughs> คือยืนแยกจากคนอื่นเหมือนมันมีอะไรแต่มันไม่มีอะไรให้อ่ะโถเอ้ย อ่ะโอเคเดี๋ยว เราจะมาสำรวจที่นี่กันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ผมจะบอกว่ามันไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ นอกจากไอ้ตัวนั้นคนนึง <laughs> นั่งอยู่ข้างบน โอเคการที่จะสำรวจที่นี่ผมว่าเราต้องใช้ทอร์เรนต์แหละ โอ้ย แล้วพี่กระโดดลงมาทับอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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  โล่แตก โหโล่แตกเลยเหรอ โอเคได้อยู่ เอาเลือดคืนมา โอเคไม่ได้เออไม่จับไม่จับไม่จับไม่อยากไม่อยากกอดไม่อยากกอดไม่อยากกอด เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น <laughs> อยู่ๆก็วิ่งมากอดกันโถเอ้ย อ่าโอเค พวกนี้ติดบิดดิ้งง่ายอยู่เหมือนกันนะ เออผมต้องใช้ทอร์เรนต์แหละไม่งั้น มันก็ขึ้นไปได้แหละแต่ว่ามันก็ขึ้นยากอะเพราะงั้นขี่ทอร์เรนต์น่าจะง่ายกว่า เมื่อกี้เก็บอะไรมาผมก็จำไม่ได้แล้วด้วย <laughs> เออ เดี๋ยวนะถ้าตรงนี้มีอย่างนี้แล้ว ด้วยปกติถ้าเป็น รถจากขบวนคาราวานนะครับ มันก็จะมีให้เปิดข้างหลังใช่ไหมล่ะเพื่อเอาของแต่รถพวกนี้แบบ มันไม่มีไงเหมือนมันโดนขโมยของแล้วหยิบฉวยของไปหมดแล้วอะ อ่ะอ่ะ นอนนอนมีคนนอนฝันร้ายครับนอนกระตุก <laughs> เราจะไปปลุกเขากันนะครับ ฝันร้ายเหรอ ฝันร้ายเหรอ พวกนี้เขาเรียกอะไรเด็กต้องสาปปะ อ่ะตรงนู้นข้างหน้าข้างหน้ามีของ เออตกตกตก บุปผาอัศนี ครับบุปผาสายฟ้าเนี่ย ผม จะบอกว่าผมทั้งชอบคำไทยและผมก็ไม่ค่อยชอบคำไทยในเวลาเดียวกัน <laughs> คือผมชอบคำภาษาไทย ที่ว่า นอกจากคำว่า อะไรล่ะ คำคำหนึ่งมีความหมายได้ เหมือนกันและ หลายๆความหมายอะนึกออกไหมอย่างเช่นสายฟ้าอย่างเงี้ยสายฟ้าอาจจะแปลว่าอัศนีบาท หรือสายฟ้าเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้เออตรงนี้อะไรเนี่ยขอเก็บก่อนนะ หน้ากากเจ้าผู้ครอง ไอเสื้อคลุมของพวกราชวงศ์นี่หว่า เออ เออผมชอบไงผมเคย ไม่ใช่ผมเคยผมต้องบอกว่า ผมเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะเออนารูโตะนะไม่ใช่โบรูโตะนะ เอาแค่นารูโตะนะ <laughs> คือผมชอบการแปลของเขามากเลยอ่ะเอออย่างเช่นคำว่า อะไรนะ พันปักษาอย่างเงี้ยคือมัน ในเรื่องมันเป็นเสียงร้องของนกหลายๆตัวเออเขาก็ใช้คำว่าเรียกชื่อว่าพันปักษาไม่ใช่ นกพันตัวอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยแบบเออชอบคำแปลแบบเนี้ยที่แบบ ใช้คำที่มันเป็นความหมายเหมือนกันแหละแต่ว่ามันคำมันดูสวยกว่าไง เออเหมือนกับไอ้ หญ้าอัศนีเมื่อกี้ <laughs> เออมันแปลได้เพราะดีผมชอบผมชอบ อย่าเพิ่งมาได้ไหมอะพี่ให้ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน อ๋อมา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  คือมันเป็นบอสแหละครับมันเป็นบอส เอาแล้ว มันเป็นบอสที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเรียกว่าบอสก็ไม่น่าได้ มันเป็นบอสที่ขี้ขลาดอะผมว่า ขี้ขลาดมากเลย อยู่เรื่องก่อน เอ มาเดินมานี่ ที่จริงผมต้องไปสำรวจข้างๆก่อนนะเนี่ยโอ้ ไปที่เอาติดไฟเนี่ย ตีหางรอ ตีหางรอเหรอ เนี่ย พอเราสู้กับเขาไปได้ประมาณเนี้ยประมาณ แค่เลือด 10% ใช่ไหมเมื่อกี้10หรือ15ประมาณ15อะประมาณ15 1ใน4อะประมาณนั้นอะเขาก็หนีไปเลย หนีแบบหนีไปเลยจริงๆนะ เห็นปะ ไอ้เจ้าอะไรนะซัมมอนผมอะหายไปเลยทุลีผมอะ แบบเป็นบอสที่แบบเรียกว่าบอสก็ไม่น่าได้เนาะ <laughs> สู้กับไอ้พวกนี้ยังสนุกกว่าอีกไอ้เจ้าเนี่ย อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนอะ นี่ไงผมจำได้ว่ามีของ แล้วก็เมื่อกี้ไปไหนแล้ว อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย มอนบอกอะไรต้องตกใจอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเล่นเอาตูดทับ โอเค อ๋อติดเศาสตร์พอดี โอเคได้เลือดมาเพิ่มด้วยเพราะว่าเราเคลียร์หมดนะครับ ถ้าเราเคลียร์หมดมันจะเป็นอย่างนี้แหละผมจำได้ อ๋อไม่มีของไม่มีของจำได้ละ <laughs> กำลังจะพาไปหาเก็บของ โอเคตรงนี้สุสานรถเราครบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่จบวิดีโอนะเดี๋ยวผมต้องพาไปเปิดพรตรงนู้นก่อนเพื่อไปตามทางของเรา <laughs> ส่วนบอสตรงนี้อย่างที่ผมบอกก็คือ มันเปิดตัวได้น่ากลัวมันเป็น มังกรแบบมังกรตัวใหญ่เลย แต่ว่า <laughs> พอเราตีไป เลือดเหลือแค่เมื่อกี้อ่ะ ลดลงไปแค่1ใน4 1ใน4ของเลือดทั้งหมด มันหายตัวหนีเลยมันบินหนีเลยมันไม่สู้กับเราต่อเพราะงั้นคนที่มาเจอจะสู้ก็ได้หรือถ้าไม่สู้วิ่งเลยครับ เนี่ยวิ่งไปเลยมัน บอสมันไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นอะ ไม่งั้นมันไม่หนีเราอย่างนั้นหรอก เนี่ย มันจะมีหมาอยู่ 2-3 ตัวตรงนี้แหละแต่ก็ไม่ได้สนใจไง เราก็ไม่สนใจเหมือนกัน <laughs> เนี่ยวิ่งมาแล้วตรงเนี้ย ก็จะเจอพรแล้วเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นอะไม่ต้องไปสนใจมันขนาดนั้น จุดพร อ๋อตรงนี้มีเมล็ดสีทอง ต้องขอเก็บก่อนเพราะว่าเลือดผมยังเยอะไม่พอ ผมยังไม่มี quest ของน้องมีดีเซนด้วยตรงนี้ แล้วก็ซากปรักหักพัง ลุก เดี๋ยวเราไว้เล่นกันวิดีโอหน้าๆนู่นเลย แต่ตรงนี้ ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวผมไปกับน้องรายาเลย น้องรายา น้องรายา อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม ก็คือบางคนน่ะ บางคนก็จะเจอน้องรายา บางคนก็ไม่เจอนะ ผมคิดว่า อันนี้ผมคิดเองนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครผ่านทางเนี้ย แท่นยกใหญ่เนี่ย ถ้าใครผ่านทางเนี้ย มันจะ ผ่านไปแล้วนะ ผ่านแบบผ่านไปแล้ว ไปจุดพรอะไรแล้วงั้นอ่ะ จุดพรเรียบร้อยนู่นนี่นั่น จะไม่เจอน้องนะ ผมคิดว่า เพราะว่าน้องรายาเขาเคยบอกกับเราตอนที่เจอว่า ไอ้เจ้าอะไรนะ ตรงเนี้ย มันจะมีเป็น โบราณสถาน เราสามารถ เป็นเหมืองอะ เราสามารถใช้ทางนี้เพื่อขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านแท่นไอ้ยกใหญ่ เด็กทัสปะ อันนี้ เด็กทัส พอมาถึงปุ๊บน้องเขาก็จะรอ อ่ะ เดี๋ยวผมทำ quest น้องเขาไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะพาเราไปที่ ปราสาทภูผาเพลิง ตรงนู้นเลย เนี่ย ด้านบน <laughs> ต้องบอกเลยว่าปราสาทภูผาเพลิงด้านบน เพราะว่าตอนนั้นเราโดนวาร์ปไปอ่ะ จากไอ้เจ้า อะไรนะ ตัวอะไรสักอย่าง <laughs> จากมหาลัยเนี่ย วิทยาลัยเลยาลูคาเรียเนี่ย ไปโผล่ด้านล่างนะครับ โอเค เราคุยกับน้องเลย
I've been waiting for you. I knew you had the stuff of champions.
เห็นไหมน้องรอ อยู่
I hereby invite you to the Volcano Manor. Take my hand and have audience with my mistress.
ไปครับ จับมือครับ บัตรจับมือไม่ต้องครับ จับมือเลย
Give me your hand. I will pray that you follow the same path as Lady Tanith.
<laughs> ตัวละครเราเดินไปด้วยเหรอ <laughs> นึกว่าจะแบบวึบไปเลยวับอย่างนี้ไป คฤหาสน์ภูผาเพลิงครับ โอ้ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมจัดการให้ครบเลยดีกว่า จัดการให้ครบผมยังไม่คุยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ quest มันจะยาว เดี๋ยวตอนเรามาถึงที่นี่ เดี๋ยวเราคุยอีกที ที่ผมบอกว่าผมจะจัดการให้ครบ หมายถึงผมจะพาไป ตัวนี้ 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 ไปเอาแผนที่ก่อน ผมจะไม่ตีกับอะไรนะ ถ้าไม่จำเป็น <laughs> ถ้าไม่จำเป็นอะนะ <laughs> ถ้ามันไม่ตีผมก็ไม่ตีมันเหมือนกัน ผมไม่ได้ใจร้ายอย่างนั้น อ่ะ ตรงนี้ครับ เมล็ดสีทองเก็บครับ อุ้ย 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 ขนลุก ขนลุก ขนลุกเลยเมื่อกี้ ไม่ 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 อย่ามายุ่งกับ อย่ามายุ่ง เราไม่เคย เราไม่ได้ทำอะไรกันไว้สักหน่อย โอ้โหย ผมเกลียดไอ้นี่อะ ผมเกลียดไอ้นิ้วมากเลย แล้วดูมัน ผมเกลียดนิ้ว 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 ผมเกลียดนิ้วมาก ยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายอีก อ๋อ โห โห แล้วผมขนลุกเลยเมื่อกี้อะ <laughs> คือถ้าใครดูผมมานะครับ จะเห็นว่าผม ตอนผมสู้กับไอ้เจ้าพวกมืออะ อยู่ตรง เนี่ย ปราสาทคาเรียเนี่ย ผมไม่ชอบหน้ามันอยู่แล้ว มันขนลุกยังไงไม่รู้อะ ยิ่งแบบเป็นนิ้วแล้วแบบ เฮ้ย แล้วมัน สีมันไม่สะอาดอะ <laughs> สีมันดูเหมือนมือในศพอะ แต่ผมไม่มีปัญหากับติงใน เวนเดย์นะ โอเค ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอเค พักหายใจแป๊บนึง โอ้ ขนลุก ขนลุก ขนลุกจริง คือแบบโดดลงม้ามาแล้วมันวิ่งแบบ บู๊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 มาอย่างเงี้ย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้มาเราจะเก็บเป็น ชิ้นส่วนแผนที่ภูเขาไฟเกลเมีย โอเค เราได้เปิดแผนที่ขึ้นมา โอเค <laughs> เราได้เปิดแผนที่สักทีนะครับ หลังจากที่เราอะไรนะ ลุยตรงเนี้ย แล้วก็ไปทำป่าดนะ แล้วก็กับบอสเนี่ย บอสไอ้มังกรขี้ขลาดเนี่ย แล้วก็เนี่ย จากน้องรายาอยู่ตรงนี้นะ น้องเขาดักรอเรา <laughs> น้องเขาดักรอเรา แล้วก็พาเรามาแบบมานี่เลย โอเค ก่อนที่จะจบวิดีโอผมพามาเปิดพอร์ตก่อน พอร์ตอยู่ใกล้ๆ โอ้โห แต่เมื่อกี้ไม่ไหว ไม่ไหวจริง ไม่ไหว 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 อ๋อ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> เราไว้กันเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าไม่ไหว <laughs> ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เจอมือเมื่อกี้ เพราะว่าตอนวิ่งมาตามทางผมเห็นแล้วว่า ผมรู้แหละว่ามันมีมืออ่ะ ผมก็เลย โอ้ โอเค พยายามหลบมันมา แต่มาเจอ ตรงเก็บ อันนี้ผม อ้าย เกลียดหน้ามัน <sighs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว